สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง บูมเมอแรง outdoor indoor กันนะครับ ว่ามันมีความต่างกันยังไงนะครับ ก็ indoor ครับง่ายๆมากเลยนะครับ ตรงที่ว่ามันปาแล้วก็ในมุมมองของผมนะ มันปาเราใช้วงแคบๆ
พื้นที่
พื้นที่แคบๆ แล้วก็รับง่าย แล้วก็
เหมาะกับการ
ไม่บาดเจ็บเหมาะสำหรับมือใหม่เริ่มต้นนะครับ
ฝึกเริ่มต้นเลยนะ
ที่จะทดลอง ฝึกขว้างบูมเมอแรงนะครับผมส่วน outdoor นะครับจะใช้พื้นที่เยอะนะครับ วงกว้างตั้งแต่ 10 เมตรขึ้นไปนะครับ ก็เป็น outdoor นะครับ แต่ว่าจะมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ บูมเมอแรงยิ่งมีน้ำหนักมากขึ้นนี่ก็วงยิ่งกว้างมากขึ้นนะครับ ก็ต้องมาสอบถามผู้สร้างนะครับว่า มีความคิดเห็นในมุมมองที่มันความต่างกันยังไงนะครับ ต้องให้ผู้สร้างอธิบายอีกทีแล้วกันนะครับ รบกวนพี่จงด้วยครับผม
ได้ อันเนี้ยเป็น indoor เป็นวัสดุที่เบาแล้วก็ไม่หนามากน้ำหนักก็ไม่เยอะ แล้วเหมาะกับคนที่มีพื้นที่น้อยๆเนี่ยนะ คนที่หัดใหม่เนี่ยเริ่มสัมผัสบูมแรงครั้งแรกเนี่ยเล่นตัวนี้จะดีมากเพราะว่าจะได้รู้ว่ามีทักษะซึ่งเด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีผู้หญิงก็เล่นสนุกดี นะ แล้วก็เสริมทักษะด้วย แล้วใน พื้นที่น้อยๆเนี่ยมันสามารถเล่นได้ง่ายเพราะว่า คนเราปัจจุบันมันก็ไม่มีที่จะกว้างพอที่จะเล่น outdoor มากเท่าไหร่นะแต่ว่า
ครับ
outdoor เนี่ยถ้าใครมีพื้นที่ก็ถือว่าได้เปรียบนะ ได้เล่นอะไรที่มัน กว้างขึ้นแต่ว่ายังไงก็ตามอ่ะเล่น indoor ก่อนเพื่อจะให้รู้วิธีการใช้งานมัน จนกระทั่งไต่ระดับไปเรื่อยๆจนกระทั่งเล่น outdoor แล้วก็เล่นอื่นๆต่อไปนะมันก็สนุกไม่รู้จบอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
จุดเด่นของบูมเมอแรงของพี่จงนะครับ ผมบอกเลยครับว่า ไม่หักไม่แตกไม่พังนะครับ แล้วก็ที่แน่ๆครับขว้างแล้วสนุกครับยังไงขว้างแล้วก็ติดลมครับ <laughs> เราไม่ทำร้ายบูมเมอแรงนะครับ
เปล่าให้ดูว่ามันก็อดทนดี
<laughs> มันทนครับมันทนจริงๆนะครับบิดงอไงก็ ไม่หักนะครับก็ ไม่มีปัญหาครับ
บูมแมลงเป็นของเล่นที่ต้องเรียนรู้ เหมือนคนที่ซื้อกีตาร์มาแล้วเนี่ย ก็ต้องมาหัดดีดหัดเล่นจนเป็นเพลงถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยบูมแมลงซื้อมาแล้วอ่ะมันก็ไม่ใช่สูตรสำเร็จแล้วก็คือว่าซื้อมาแล้วปาได้เลยต้องเรียนรู้ว่าขว้างดีขว้างยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีคลิปให้อยู่แล้วนะใครที่สนใจก็มาเรียนรู้ในคลิป ก็ตามลิงก์กันไปได้เลยนะครับ
ก็ตามลิงก์ครับใน YouTube ก็มีนะครับช
ชอนทอย
อนทอยบูมเมอแรงนะครับผม แล้วก็จะคนฮักบูมเมอแรงก็มีนะครับ แล้วก็ใน Facebook ก็จะเป็น ChornThaiBoomerang Club นะครับผมก็สามารถติดตามคลิปเทคนิคในทั้ง3ลิงก์นี้ได้เลยนะครับยังไงก็เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ในใต้คลิปนะครับผม ขอบคุณครับ